สวัสดี 6 โมงแลง สุด ขี้มูกฟุดฟัดฟุดฟัด จามขนแมว แพ้ขนแมวนิดๆหน่อยๆ ไปหาอะไรกินกัน หิว หิว หิวมาก อันนี้คือบ้าน my house แม่ไม่อยู่ จักไปไหน ไปคุมสอบแล้วไม่รู้ ไม่กลับมาเลย นี่คือในบ้าน มองไม่เห็น มืด หาอะไรกิน เยอะแยะ ไม่อด แต่มันมีแต่นมนี่เด็ก นี่ นม หยิบมาให้หมด หยิบมาให้หมด สองกล่อง อะไรอีก ขนมไม่มูไม่มี เปิดไฟ ตู้เย็นใหม่ของแม่ แม่ชอบตู้เย็น โปรโมทใหญ่เลยเมื่อวาน นี่ อิชิตัน หวังซื้อมาส่งฝา ไม่ได้สักฝา เวลาเงินไหล อ้าย ไข่ก็มี จะทำไง ขี้เกียจทำ ไม่ต้องทำหรอก กินงี้แหละ หมดแล้ว ไม่มีอะไรกินแล้ว ขนมเปี๊ยะ ไม่ใช่ อะไรนะ กะหรี่พับ หมดแล้ว ไม่มีอะไรกินแล้ว มีแต่นม นี่คือบ้าน เจอกันใหม่ บ๊ายบาย